สวัสดีครับผมวันนี้ก็รีวิว Dash หนึ่ง Emperor Black Special นะครับ ตัวนี้ รี รีมามันเคยหมดไปรอบหนึ่งนะครับ รหัสจะเป็น เก้าห้าสองเก้าหก ซึ่งรหัสก็เป็นรหัสเหมือนจะเป็นรหัสเดิมนะ จะไม่ได้รีรหัสใหม่นะฮะ สิ่งที่เราจะได้มาก็คือโครง MS สีเลมอนกับ body ที่เป็นตัว Black Smoke นะครับ ตามนี้เลย นี่คือ body Black Smoke ดำ Smoke ดำใสนั่นเองของ Dash ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้จะเป็นล้อ ห้าก้านด้านเท่าล้อโตนะฮะ ยางนิ่มโดนัทยางโดนัท จะตอนนี้ไม่มี hard ก็มี hard จะเป็นสีสี มีมารูนโดนัทซึ่งน่าจะยังพอหาได้ เพราะว่าล้อใหญ่ไม่ค่อยมีคนใช้ แล้วก็ super hard นี่หายากสุดนะฮะ super hard โดนัทเนี่ยเมื่อก่อนมันเคยมีนะ ก็รอหวังว่าสักวันมันจะรีนะฮะ โอเคชุดเฟือง MS ของแท้ต้องมีโลใส่เข้ามาถึงจะเป็น MS ถ้าไม่มีโลในถุงในห่อเท่ากับเป็นของ เอ็ม เอ แต่ถามว่าใส่ด้วยกันได้ไหม ก็ใส่ด้วยกันได้ โครงสีเลมอน เหลืองเหลืองเขียวเขียว เป็นที่ถูกใจของคนอื่นยิ่งนัก เป็น เอ บี เอส นะฮะ เหนียว สติ๊กเกอร์ อย่างที่รู้กัน ตัวนี้มีทำสีไหม มี ทำสีอะมี นี่ไง ใช้สี เอ็กซ์ สามสิบเอ็ด Titanium Gold ดิงโก สีโชสีทองทาตรงปีกตรงนี้ แล้วก็ใช้สี Titanium Silver ทาตรง ตรงนี้ นะฮะ ใช้แค่สองสี ก็เดี๋ยวดูอีกทีละกันว่าจะทาไม่ทานะฮะ เพราะว่าบางจุดมันก็ทายาก นะ เดี๋ยวดูอีกทีเนาะ ประมาณนี้นะฮะ เอ็กซ์ สิบสอง นี่มันของอะไรอะ Go Light ก็คือตัวโคมไฟเป็นสีทอง โอเค เดี๋ยว อันนี้มันของผมเองไม่ใช่ของใครที่ไหนไม่ได้ยืมใครมาถ่าย ก็เดี๋ยวจะประกอบให้ดูเลยแล้วกันเนาะ อืม ของมันรีแล้วอะ แล้วก็หมดไปแล้วด้วย ไวมาก คือจริงๆของมันเข้าน้อยอะ แล้วก็หวังว่าจะมีเข้าล็อตสองล็อตสามเข้ามานะฮะ โอเค ไปดูกันนะฮะว่าประกอบออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผมก็ในส่วนของการประกอบโครง MS นั้นเราก็ประกอบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ สามารถไปหาดูได้ในเพจของ mini four wheel Basic นะครับ เกี่ยวกับการประกอบโครง MS นะฮะ ประมาณนี้ โอเค สีส้ม เอ้ย สีเขียวเลมอนจีดมาก ต่อมาในส่วนของ body เราได้ทำการตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ประมาณนี้ เดี๋ยวก็อาจจะมีไปทำสีบางจุดหรือนะ ดูอีกที อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ ตัวนี้มีลูกเล่นเพิ่มเติมนะฮะ คือ body เราสามารถตัดไล่ไล่เบาได้ นี่นะ เขาบอกวิธีตัดอยู่นะฮะ จุดที่ mark ตรงนี้คือจุดไล่เบาได้ ก็ตัดตรงไหนได้บ้าง ก็จะมีจุดตรงนี้นะ ที่เขาเว้นช่องไว้ให้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้กระจก แล้วก็ตัวนี้นะฮะ เห็นปะ ตรงนี้นี่นี่นี่ ตามจุดดูจากคู่มือได้เลย เจาะยังไง เจาะยังไงก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยลองเจาะนะฮะ ก็ให้ใช้สว่านมือ เจาะรูตามช่องรอบๆรอบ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 นอกเนี้ย ตามรูขอบขอบเนี้ย แล้วก็ค่อยเอาครีมตัด ตัดตรงรูปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วมันก็จะเจาะได้เป็นช่องนะฮะ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราลองไปติดสติกเกอร์กับกับทำสีกันนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพวกนี้จะประกอบให้เรียบร้อยเลยนะฮะ ไปดูกัน เสร็จแล้วนะฮะสำหรับการติดสติกเกอร์พร้อมกับมีการทำสีทองกับสีเงินนะฮะ อาจจะเกลี่ยไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าใช้ไฟพู่กันนะ ไม่ได้ใช้แบบพ่นนะ เป็นสีทานะฮะ สีทอง โอเค เดี๋ยวประกอบเข้ากันเลยนะครับ เรียบร้อยครับ สวยงามนะฮะ ประมาณนี้ โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ ชอบถูกใจกดติดตาม สนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณา ท้ายคลิปต้นคลิป สมัครสมาชิก หรือจะโดเนทใต้คลิปตรง Super Thanks แถวปุ่มไลค์นะฮะ มีมีอยู่มุมขวาล่างนะฮะ ใต้คลิป ขอบคุณไวรัส mini โฟวิล นะครับ จำหน่ายอะไหล่รถทามิย่า มีทั้งลิงก์เพจและ Shopee ใครทักไปทางเพจเขาบอกมาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ